สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจาก Uboncomputer ครับ วันนี้เราจะมา review Printer จากค่าย HP นะครับในตระกูล 2007 ซีรีส์นะครับ 2007 ซีรีส์นะครับมี 75 นะครับ 76 77 นะครับ ทุกโมเดลนะครับก็จะต่างกันแค่สีนะครับ ตัว HP นะครับตัวนี้ใช้หมึกเบอร์ 682 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดำแล้วก็สีนะครับ มาพร้อมกับฟังก์ชันนะครับ Print Copy Scan แล้วก็ตัว Wi-Fi นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox ตัวเครื่องว่าในกล่องเขาจะให้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย นะครับพอเปิดกล่องมานะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือตัวคู่มือนะครับจาก HP แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตลับหมึกนะครับ ตลับหมึกเนี่ยจะใช้เบอร์เป็น 682 นะครับ ไม่ว่าจะดำหรือสีนะครับ ใช้เบอร์เดียวกัน แล้วก็สายไฟครับ ทั้งหมด 3 เส้นนะครับ มีให้เลือกนะครับว่า ต้องการหัวเป็นแบบไหนนะครับ แต่ละเส้นหัวก็จะแตกต่างกันไป นะครับ สำหรับสายไฟนะครับ แล้วก็สาย USB นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสาย USB สำหรับต่อเข้าอุปกรณ์แล็ปท็อปนะครับ หรือ PC นั่นเอง แล้วก็เราก็จะมาเจอตัวเครื่องปริ้นของทาง HP นะครับในตระกูล 2007 ซีรีส์นั่นเองนะครับ ตัวที่เรามานำเสนอวันนี้นะครับ จะเป็น 2776 นะครับ ครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับของ HP นะครับ ตัว HP เองนะครับ เสียบปลั๊กจากทางด้านหลังนะครับ โดยดึงฝาขึ้นนะครับ เราจะเห็นตัว พอร์ต AC นะครับ ก็คือช่องนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับ ว่าเสียบปลั๊กแล้วเครื่องใช้งานได้ไหม ถ้าใช้งานได้ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับสำหรับ HP นะครับ ตัวเครื่องนี้จะใส่กระดาษทางด้านบนนะครับ รองรับกระดาษทางด้านบน เดี๋ยวเรามาดูด้าน panel นะครับ ปุ่มแรกที่เราเห็นนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม power นะครับสำหรับเปิดปิดเครื่องนั่นเองนะครับ ปุ่มถัดมานะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม cancel งานนะครับ ในกรณีที่เราปริ้นผิดพลาดนะครับ สามารถกดเคลียร์งานได้จากปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้มีไว้ feed กระดาษนะครับ ในกรณีที่กระดาษติดนะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้ feed กระดาษได้ ปุ่มที่3นะครับจะเป็นปุ่ม Wi-Fi นะครับสำหรับ on หรือ off Wi-Fi นั่นเอง ปุ่มที่4นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบสถานะของค่า network ต่างๆ เราสามารถเรียกดูได้จากปุ่มนี้นะครับ ปุ่มถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มถ่ายเอกสารสีนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือปุ่มถ่ายเอกสารสีดำนั่นเองนะครับ เปิดฝาหน้ามาครับ เราจะพบกับจอสแกนนะครับ หรือเอาไว้ถ่ายเอกสารได้นั่นเองนะครับ โดยวางเอกสารด้านบนจอนะครับ กระดาษจะถูก feed ออกมาจากทางด้านล่างนะครับ ชิ้นงานครับ เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งตัวเครื่องกันได้เลยนะครับ ครับเมื่อได้เครื่องปริ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธี setup เครื่องครั้งแรกกันนะครับ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือกระดาษนะครับ แล้วก็ตัวปลั๊กไฟแล้วก็ตัวตลับหมึกนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราเปิดฝาด้านหน้าออกมาก่อนนะครับ เปิดออกมานะครับ เราจะเจอสติกเกอร์สีฟ้าๆนะครับ ตัวนี้ลอกออกให้หมดนะครับ ครับเมื่อดึงออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสไลด์หัวพิมพ์มาด้านนี้นะครับ ให้อยู่ตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นครับ เดี๋ยวเรานำตลับหมึกที่ทางเครื่องติดไปให้ครับ ติดตั้งเข้าไปได้เลยครับสำหรับข้อควรระวังนะครับ ในการติดตั้งตลับหมึกนะครับ เราจะต้องไม่โดนผิวสัมผัสชิปด้านในนะครับ แล้วก็ฐานหมึกด้านล่างนะครับ พยายามอย่าโดนชิปนะครับ แล้วก็ตัวฐานหมึกด้านล่างนะครับ วิธีติดตั้งนะครับ ก็เราจะเห็นว่าตรงนี้เขาให้ใส่กรอบสีชมพูก็คือตลับหมึกสีนั่นเองนะครับ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปได้เลย แล้วก็ดันขึ้นครับ ส่วนตลับสีดำก็เช่นเดียวกันครับ เหมือนกันครับ ข้อควรระวังก็คืออย่าสัมผัสบริเวณผิวชิปข้างหน้าครับ แล้วก็ฐานหมึกด้านล่าง ครับใส่เข้าไป ครับ แล้วก็ปิดฝาขึ้นครับ หลังจากนั้นครับ เดี๋ยวเราติดตั้งกระดาษเข้าไปนะครับ วิธีใส่กระดาษให้ถูกต้องนะครับ จะมีแถบสีฟ้าอยู่นะครับ บริเวณนี้ ก็เลื่อนออกมาก่อนครับ ใส่กระดาษเข้าไปด้านในได้เลย แล้วก็เลื่อนตัวล็อกกระดาษให้พอดีกับกระดาษนะครับ ไม่ตึงหรือแน่นจนเกินไป หลังจากนั้นครับเลือกสายไฟให้เหมาะสมกับปลั๊กนะครับ แล้วก็ทำการเสียบสายได้เลย โอเคเมื่อเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับทำการเปิดเครื่องได้เลยครับ หลังจากทำการเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ พอไฟ power ติดค้างเป็นสีขาวครับ ก็คือพร้อมใช้งานแล้ว เราจะเห็น status ตลับหมึกจากหน้าเครื่องนะครับ ตัวเลข0เนี่ยก็คือการถ่ายเอกสารนะครับ เมื่อเรากดทำการถ่ายเอกสารก็จะขึ้นเลข1เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ พอเราติดตั้งตลับหมึกเสร็จเรียบร้อยครับ เราควรตรวจสอบก่อนว่าตลับหมึกเนี่ยทำงานปกติไหมนะครับ โดยวิธีขั้นตอนการตรวจสอบครับ ให้กดปุ่ม power ก่อนนะครับ ค้างไว้แล้วก็ตามด้วยปุ่มกากบาทครับ ค้างไว้ ประมาณ5วิครับ กดปล่อยมือครับ หลังจากนั้นครับ เดี๋ยวเครื่องจะพิมพ์ status ของตัวหมึกออกมาครับว่าตัวเครื่องเราตลับหมึกปกติไหม ครับตลับหมึกที่เราเห็นนะครับ ก็จะบอกว่าตอนนี้ตลับสีปริมาณเต็มไหมตลับดำเต็มหรือเปล่านะครับจำนวนการพิมพ์เท่าไหร่แล้วก็ serial อะไรนะครับ อันนี้ก็คือตลับที่ปกตินะครับ เราจะเห็นว่าแถบสีอยู่ชัดเจนนะครับ ไม่มีขาดหรือเป็นเส้นนะครับ อันนี้ก็คือการติดตั้งเครื่องนะครับ แล้วก็ทดสอบหัวพิมพ์นะครับครับ และนี่ก็คือการ setup เครื่อง Printer HP ในตระกูล 2007 ซีรีส์นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องพิมพ์ Inkjet นะครับ ตัวนี้ใช้หมึกเบอร์ 682 นั่นเองนะครับ ทั้งดำแล้วก็สีนะครับสำหรับคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้งานเครื่องเบื้องต้นนะครับ แล้วก็การดูแลรักษารวมถึงวิธีการ setup Wi-Fi ด้วยนะครับสำหรับ HP 2007 ซีรีส์นั่นเองนะครับ ตัวเครื่องพิมพ์ Inkjet นะครับ HP 2007 ซีรีส์นะครับ สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Website Uboncomputer นะครับ หรือว่า LAZADA SHOPEE จากทาง Uboncomputer นั่นเองครับ ผมโอ๊ตจาก Uboncomputer ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ